สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับที่ดินคลอง 9 บนฝั่งตะวันออกนะคะ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นรูปในแปลงนะคะ ที่ดินเป็นที่นาค่ะ ปัจจุบันก็ทำนาอยู่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหน้าเป็นร่องน้ำก็คือแนวขยายเขตถนนนะคะ ที่ดินกว้าง 40 ติดกว้างติดถนนคอนกรีต 46 เมตร ด้านข้างเป็นทางสาธารณะกว้าง 4 เมตรนะคะ ความลึกของที่ดินประมาณ 150 เมตร อยากจะบอกว่าแปลงนี้ในทุนท่านใดที่สนใจจะปลูกบ้านอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ หรือว่าสนใจจะทำโคกหนองนา แปลงนี้เหมาะมากค่ะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ใกล้ๆกันก็จะมีบ้านชาวบ้านอยู่ปะปายนะคะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะคะ อันนี้เราก็มาชมคลิปวิดีโอโดยรอบๆพื้นที่กันนะคะ อันนี้ก็คือแปลงที่เราขายนะคะ เนื้อที่ก็คือ 4 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวา กว้าง 46 ลึก 150 สีเขียวขจีจริงๆค่ะ นะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆร่องน้ำนี่ก็คือแนวขยายเขตถนนนะคะ อันนี้ก็จากแปลงเดินขึ้นไปถนน ทางขึ้นมาจากแปลงขวามือก็จะออกถนนลำลูกกานะคะ ซ้ายมือก็จะไปรังสิตนครนายกค่ะ จากแปลงไปถึงถนนลำลูกกาถนน 3312ประมาณ 7.7 กิโลนะคะซ้ายมือออกไปรังสิตนครนายกประมาณ 3.3 กิโล นะคะ อันนี้ก็คือเส้นทางจากหน้าแปลงมุ่งสู่ถนนลำลูกกา 7.7 กิโลเมตร ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีค่ะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตเพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะคะ เพิ่งใช้งานได้ไม่นาน ถนนก็ดีตลอดเส้นทางค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสองข้างทางนะคะ มีบ้าน มีโกดัง มีโรงงานนะคะ บรรยากาศก็ เนาะตามภาพเลยค่ะ สวยงาม นายทุนท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะคะ